ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nannicha Story
ใครไม่เคยจับกบจับเลยลูกนะ
ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nannicha Story นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราพาเด็กๆมาทัศนศึกษากันค่ะที่ค่ายทหารนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมในคลิปกันเลยค่ะ เราก็มาอยู่ในฐานงานศิลปาชีพนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือจักสานทอผ้ากระดาษสาปั้นดินแล้วก็แกะสลักค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันเลยนะคะ
ใครอยากดูใกล้ๆเชิญเอาไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเวียงกันพอครับเอาไปเลยครับ ถ้าเป็นพวกลายกระนกบูนี่นะครับ ก็จะมีสองอย่างก็คือ การแกะเป็น ลายนูนกับลายตุ่มนะครับนะง่ายๆเอาแค่ใจไอ้นี่ครับ ตามช่วงโค้งของมัน นะครับ ออกไปเรื่อยๆพอประมาณนะครับ เวลาเขาตอก ค้อนกับซิวนะครับเขาไม่ต้องไปเอาตาบ้านพ่อจะอี้นะครับ มันได้กลิ่นแล้วครับนะโอกาสพลาดมันมีนะครับตอกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ การจะเอาเนื้อไม้ออกเอาออกก้อยๆนะครับกระเทาะออกแบบนี้นะครับนะ ถ้าช่างแกะสลักคนไหนเพิ่นมีความชำนาญนะครับก็จะใช้มือดันเราแบบนี้นะครับใช้ซิวนะครับ
เล่นแล้วบ่า มันต้องคอร์ส จำหน่ายผลิตภัณฑ์จาก ล้านหนึ่งเหรอ จริงจัง ลูกโทรไปก่อน ได้ออก โอ้ครูแยมมาถ่าย
นี่ปั้นอะไรคะ
หรือว่าของใครเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ข้างหน้านี่นะ
เอาไปกินดีกว่า
เหมือนปลาหมึกไหม เหมือนปลาหมึกไหมลูก
อร่อย
อันนี้คืออะไร
กล้วยเน่า
เปลือกไม้ ใหญ่ สองต้น นะครับ อันนี้คือต้นปอสาที่เราจะต้องเอาเปลือกมันมานะครับ แล้วมาต้มให้ได้ในลักษณะนี้ เดี๋ยวจะให้ดูอีกที อันนี้คืออันตัวที่ เราพร้อมจะมาทำกระดาษสานะครับ ตัวนี้เนาะทำไมมันขาวอ่ะ แล้วทำไมตัวนี้มันอีกสีอ่ะนี่อีกสีอ่ะ ใครรู้มั่ง ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวครูจะบอกนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องไปตัดต้นไม้มาก่อนนะ ตัดก่อนเสร็จแล้วเราลอกเปลือก ลอกเปลือกนะครับ ก่อนที่เราลอกเปลือกต้องไปแช่น้ำก่อนนะครับ เอาต้นที่เราตัดเป็นท่อน
เหมือนทุเรียนเลยอะ มันคือทุเรียนบด ขอยืมหัว มันไม่ใช่กระดาษนะมันคือทุเรียนบด
ดูไว้นะแล้วก็จำไว้ด้วยเขาทุบเพื่ออะไร
แห้งแล้วนำไปใช้ เก็บกลับบ้าน
ถ้ายังไม่เห็น เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วเราก็ไปตากอีกทีนึงแต่ตอนนี้ฝนมันตกตากไม่ได้ไม่มีแดด อ่ะ ใครจะลุกมาดูมา เราเอามาลอยน้ำแล้วลูก ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
มันคือน้ำอะไร
เอาชิมดูได้
ว้าย
น้ำประปาลูก
อ๋อโอเคจับได้ไม่มีอะไร
อ่ะ เงี้ยแล้วก็มาเขย่าเกลี่ย
ให้มัน
ให้มันแตกตัวเนี่ยให้มันแตกตัวเงี้ยเนี่ย
กินน้ำประปา
มีทำนาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มีดำนาด้วย
ตอนบ่ายครับ
บอกเลยว่าตายไปนี่กุ้ง
เดี๋ยวนี้กูทำนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเป็นแผ่น
น้ำเปล่า
แล้วก็เนี่ยมาเกลี่ยเขย่าเขย่าเขย่าเนี่ย
ให้มันกระจาย
ให้มันกระจายตัวลูก แต่ความจริงอ่ะมันต้องเกลี่ยให้มันเป็นแผ่น เกลี่ยให้มันนี่
แบบเมื่อกี้ใช่ไหมลุง
จากที่เราตีมันยังไม่ค่อยละเอียดความจริงมันต้องเข้าเครื่อง แต่ทีนี้เราใช้แบบ หัตถกรรมใช้มือ นะเป็นการทำกระดาษสาแบบด้วยมือ ไม่ได้ใช้เครื่องแต่ถ้าเป็นทางของ
ถ้ามันยกขึ้นแล้ว
สันกำแพง สันกำแพงนะมันก็จะเป็นอย่างนี้หน่อย มันไม่พอไม่พอไม่พอ ไม่พอก็ใส่เพิ่ม ใครหิวบอกกูได้เดี๋ยวกูให้กิน
ห้องลุงลุงสี
ลอยคออยู่เนี่ยเดี๋ยวหนูปัดมาให้ครูแยมเอาไหม
อ่ะถ้าเราจะเอาบางประมาณนี้ลูก มันจะมีฝั่งนึงที่มันหนานะ ฝั่งนี้มันจะบาง
ถ้ามันลอยอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้ใส่หน่อย แล้วเขย่า
อันนี้คือน้ำธรรมดาหรือน้ำคลอรีนอ๋อ
น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า อ่ะ เสร็จแล้ว
เอช่วยชีวิต
ตรงไหนมีช่องว่าง เราก็ตบตบหน่อย มันก็จะยังลอยตามมือเราไป เห็นไหม เห็นไหมว่ามีตามมือครูไป เนี่ย
น่า ครูนี่เป็นช่างทำกระดาษสา ครับผมโอ้มันนี่
อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ยกขึ้นลูก
ยกเนี่ยแหละรอการยกมากๆเลย โอ้ไม่แก มันรู้สึกมีความฟินแปลก
อ่ะ
ใช่มันฟินแปลกๆ
แล้วก็ เราก็มาวางด้านข้างเพื่อให้มันหมาดน้ำ
ครูทำไมมันฟินจังเลย
พอมันหมาดน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็ไปตากแบบนั้น มันก็จะ
ลงไหนอ่ะ
เฮ้ยครูถ่ายวิดีโอ
หนูครูหนูยังไม่ติดกล้องเลย
ครูไม่ครูหันไปหาคนด้านหน้าหมดเลยอ่ะ
อันนี้เราแค่ใส่
จากหัวไหล่กับมาหาก้นเลยเนี่ยมันมีเอวเนี่ย นี่พอมาขบวนด้วยกันนะจะได้เนี่ยมันอยู่คนละตีเลยเหรอเนี่ย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ สวัสดีครับ พบกับ ผมนะครับมิสเตอร์ไอติมครับ นี่เราจะพามา ดูกันว่าเด็กๆของเรานะครับ จากโรงเรียนพินิจวิทยา จะได้ไปดูเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เด็กๆของเรา สนุกสนานมากเลยนะครับ ตั้งแต่เห็นต้นข้าว ดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการดำนากันนะครับ ตรงนี้นะครับ
อะไรเหรอครู
เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปดูเด็กๆดำนากันนะคะ
มาเจออย่างก็ดีครับมันเหมือนมานั่นแหละน้ำเนี่ยอย่างก็ ฟัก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  ฟักฟักเขาฟักฟักเขา
ตอนนี้เขากำลังจะไปไหนเจ้าโฮยติม
แล้วเขาจะไปพอ เอาไปใส่ครับใส่เมียงเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปพอแบบเป็นเนี่ยเข้ากล้องจะใดนะครับ อันนี้เขาจะทำซุปครับนี่เขาห้อง ฟัก เข้าฟักฟักเข้านะครับ
ฟักเข้าฟักเข้า
กินเหมือนว่ากินเหมือนสวรสนะครับ
โอ้ยอันนี้มันสุกแล้วอ่ะ
แล้วอ่ะบ้านอยู่ไหน เดี๋ยวหันต้นไม้หินคนละ
โอ้ยแต่มันสุกแล้วแต่น่ะ
แต่มันสวยอะแยม
เออมันสวยไปอ่ะ
ก็
พริกเหรอ อ๋อ ฝาวรส เออกระทกโลก และตอนนี้นะคะ จะพาทุกคนไปสู่ ชีวิตการเป็นเกษตรกร
Okay.
จริงข้ากินอย่างข้ากินเกี้ยวหนังเขาไว้เมื่อกี้ดิ
เชิญขึ้นบ้านก่อนบ่เจ้า
ผมป้าผมป้า
แบบโบราณนะเจ้า
ไปหลังไงจิน
กลัวเลย
อะไรเจออะไรมา
ก บค่ะกบ
อ้าวใครตามหาเจ้าชายกันจนเจอจ๊ะ
กูใครอยู่นู่น
อะไรมันมีอะไร
ไก่ครับครู ครูไม่ไก่เต็มเลย
มันมีอะไร
ไก่
มัน
มันมีแต่ไก่มันไม่มีอะไรว้าแม่งตวัดใส่หน้ากินอ่ะบ้า
เกิดอยู่เลย
โคตรตัวโคตรใหญ่อะเขาไปอันนี้ หัวใจจะวาย ครูก็แค่กลัวครูอย่าไปกลัวเลย มันก็แค่กบ
จะพาไปดูคอนโดกบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอนโดกบใช่ไหม
ค่ะ
แล้วกบมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ไอ้เช่นนี่โคตรดื้อ
ขี้แบบ
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอะไรคะ
ไปดูป่าไหนจับมาดิ
คอนโดกบเหรอ
เอาตัวนี้ไหม
และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงกบนะคะ
เรียนมาหนูขอถามครูอย่างหนึ่ง
ว่า
ไอ้นี่อะไรอะครูไอ้ตัวนิ่งๆตรงเนี้ย
มันตาย
มันแค่นอนพักหรือว่ามันนอนตายคะครู
โอ้มันนอนนิ่ง มันนอนนิ่ง มันยังไม่นอนตายลูก
อ๋อนึกว่ามันนอนตายแล้วค่ะ ครูเล่นตรงนี้ตัวเข้าใจเลย
อะไร
เฮ้ยนึกว่าตัวใหญ่เลยเย็ดแค่เอาอ่ะ
โคตรกลัวเลยว่ะฮะ
ไหน
อ๋อพูดเลย
กูไปหาว่าไอ้จะเจ็บจนปวดคลิปตลอดเลยเหรอ
โคตรกลัวเลยบอกกบ
มันยังไม่จับเหรอ ไม่จับกลัว
มันไม่ใช่ไข่อาหาร จับขามก็ ไม่กลัวมันตกไป
ปล่อยมันไปมันกลัว
ไปล้างมือด้วย
ไข่กบตรงเนี้ย
แต่ใครไม่เคยจับกบจับเลยลูกนะ
คุณถ่ายคุณนะ
คุณใจเย็นใจเย็น ขนาดหน้ามันยังยิ้มเลยอ้อ
จับเลยจับเลย
ถ่ายผม
จะ
ถ่ายคุณนะ
หายใจน้อง น้องน่ารัก
นี่ถ้าจับเรียบร้อยก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนู้นนะลูกนู่นก๊อกน้ำ มันจะมีความลื่นเพราะว่ากบเนี่ยมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำพอมันขึ้นบนที่แห้งปุ๊บมันต้องผลิต
ปล่อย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 เอามาคุยกัน
เนื้อเยื่อ ให้ผิวมันชุ่มตลอด
น่ารักจังเลย
เคลื่อนที่ด้วยการกระโดดขาหลังจะยาวขาหน้าออกกบออกลูกเป็นอะไร
ไข่
กบออกลูกเป็นไข่นะครับไม่ใช่ลูกออสไข่นะครับไม่ใช่ลูกออส ไข่นะครับไม่ใช่ลูกออส กบออกลูกเป็นไข่นะครับไม่ใช่ลูกออส อยู่บนผิวน้ำอยู่ข้างล่างครับมี
ไอ้จับขึ้นมาใหม่ดิ
เลย
อ้วนเนี่ยไม่กลัวเลยเว้ยแต่เอาตัวใหญ่มาอ้วนกลัวเหลือเกิน
เฮ้ย ตายตายตาย โอ้ย
เลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ส่วนอะไร ถั่ว
ครับเชียงดา
อ๋อผักเชียงดา ผักเชียงดา
ดีแล้วบุ้งอย่างที่ถามเนี่ยดีแล้ว
ตอนนี้อยู่ในช่วง
ผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ
ไปกับครูไอติม
ไปกันเลยครับ
คอนโดอบอบ มันดูควายอยู่เอ้ยเอาอบอบเนี่ย ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
ขี้แตก
ตามครูไอติมไป
ฮะ ท่านไอติมครับบอกเชิญ อะไรวะ
เป็นไร
กลัวกบด้วยเหรอกลัวกบ
นำหน้าผมไปนะ
กลัวมาก
กลัวมาก
แปรรูปผลิตภัณฑ์นะลูก คือ เราจะเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้านการเกษตรเรานะ อย่างน้อย เราจะเพิ่มมูลค่าของมันยังไง นะอย่างข้าวเนี่ยลูกนี่ เนี่ยเรากินกันแบบไหน
แบบนั้น
แบบนี้ แต่ข้าวเนี่ยชนิดเดียวกันไหมรู้ไหมฮะ ข้าวที่มันชนิดเดียวกันพันธุ์
ก็ซักผ้าได้อ่ะ
ฮะ
ก็ซักผ้าได้อะไรเหรอใส่ของได้ด้วย
แล้วเครื่องซักผ้า
ซักผ้า ได้ด้วย
เนี่ย เราสามารถไหนเนี่ย ฮะ นี่เครื่องซักผ้าแบบสัมผัสนะลูก หรือ มือถือ ตู้เย็นมือถือก็มี
ตู้มาแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
นี่
ในมือถือ ฮะ ฮะ นี่ พริกหวาน ฮะ ฮะ
กินเลยหวานหวาน
มันเผ็ดนะ มันเผ็ด
ตอนนี้นะคะเด็กๆก็กำลังจะเดินทางมานะคะ เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ
เนี่ยจับต้นกล้ามาประมาณ 3-5 ต้น จับอย่างนี้นะลูก แล้วปักลงไป ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถว ก็ประมาณ 10-15 เซน นะ นะ แล้วอย่างข้าวที่เราดำเนี่ย เราต้องใช้เวลาดูแล
ลงเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสถานที่วิทยากรนะคะ แล้วก็ครูฝึกด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันดูแลเด็กๆทุกคน ทำให้คลิปนี้นะคะ มีความสุขและรอยยิ้มและสนุกสนานค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย